โอแมนถ่ายรูปเลยถ่ายวิดีโอ
ครับ
เออไปทางบุญ มาละถ่ายเลยเริ่มถ่ายเลย
ยิ้มสีจ้า หน้ามาที่มา ยิ้มสิจ้า เฮ้ยมึงจะไปตัดหน้ากล้องทำไมวะ กูตีนเลยกูซูมหน้าแม่งเลย ไอ้เหี้ย <laughs>
อี
อะไร เอ้า กูจะทำยังไงเนี่ย ให้กูทำยังไง เฮ้ย
ก็กดถ่ายไง
มึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ย มึงจะให้กูถ่ายแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย มึงจะให้กูถ่ายไงเนี่ย <laughs> แย่ว่ะ เห็นเต็มๆเลยนะ อืมฮึ อืมฮึ
เอาไปเทก่อนในรถ
ว้าว ไอ้ปราณี ไป
ใจเย็นดิโอ้ อย่าบ้าอย่าบ้าถือไว้
ถ่ายรัวๆไปเลย
มึงจะไปชิดกูทำไมเนี่ย
เอา ไอ้พูดเนี่ย ย่างไปข้างหน้าไปอีกไหม ย่างไปข้างหน้า
ถ่ายวิดีโอด้วย ลอกเรียนพี่เป๋า
ไปยัง ไปแล้วมา ไปยัง
ถอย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 
หมดแล้ว
พี่เป๋าเดินเต็มเลย
อะไรเข้ามาทำดีมายกมือแกเด้บ่ได้ได้ลูกเอาลง
เราจะติดไอ้สองตัวนี้ไว้นะครับ ซึ่งมีหมาหันหน้ามาแล้วก็ซูม หากำลังเดินมา
ถ่ายลงอีกก็ได้ลูก
เชือก เนี่ย หนักไหม หนักไหม หนักไหม
หนักจะถือได้เหรอ
อ๋อ คือทำทรงไง ฮะฮะ
เป่าชิงฉุบ
เริ่มหลอยแล้วเริ่มหลอยแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม
ชิคเก้น
ก็อะไร
ไอใบตูด
หวนเขานั่งโจรห้าร้อยแหมเดี๋ยวจะเผาเดี๋ยวจะเผา
เฮ้ย
ของตลาดนัดเปล่าเนี่ย
เงินหมดแล้วป่ะ <laughs> เฮ้ย เหลืออยู่เท่าไหร่ ขยับ ขยับ
เฮ้ย ก็เดินไปด้านหน้าสิ
ครับ
งานนี้ เข้าตาในงานน่ะ
โอ้เข้าตาเข้าตาครับ
ตรงนี้เข้าตา
ระวานตรงนี้ นั่นแหละ
ตลก
เข้าตาไม่ธรรมดาหรอก
ไม่ธรรมดาเลย
ทำไปเรื่อยอย่าให้ให้เข้าตานะอย่าให้เข้าตีนนะ
ครับเดี๋ยวนะดูก่อนครับ ใครว่าพวกหนึ่งไม่ดีเนี่ยเออวันดีก็มีเนาะพวกหนึ่งเนาะ
นี่ความดีก็มี
โอ้วันดีก็มีนะเนี่ย
มันเริ่มสิหูจักความแล้ว
มาแล้ว
เนี่ย
รู้จักความ
มาแล้ว
อย่าได้เมียดิ
แล้วหนูทำไมไม่แกะเป็นกล่องอะลูกคะมีตั้งหลายลูก
นั่งรอ
ใส่องค์ละกล่องละกล่องตัวที่มา
วางรอ ผิดคนนี่
แกะออก ที่มาแกะออกเป็นกล่องเป็นกล่องเอาแล้วหนูทำไมไม่แกะใส่ทีละกล่องอะลูก
มิวถ่ายได้ยังเนี่ย
คือ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวพังกันอีกครับ
มึงก็จะบอกดิว่าไอ้เปามีสองเฟสอย่างเงียบไปสิ ไม่รู้เรื่องหรอก
เอาให้ตาย
มีเฟซเดียว
สาบานสาบานดิ
อ๋อ
เอ้าสบายเลย
บุญบ้าโบสนะ อืม
เรียบแล้วคุยกัน
บงเนง ชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรนะที่ไอ้ไอ้เฟสนั่นน่ะ ไอ้ตูนร้ายอะไรนะ
สู้ฮะ
ไอ้ตูนร้ายอ่ะ
ไอเพชรไอเพชรที่มันทักหาเรา
เออที่มันไม่กล้าเอารูปมันลงอ่ะเออโปรไฟล์อ่ะ แต่เปาไอ้เปาไม่อยู่หรอก
จำ จำชื่อมา
งานล้าวฉานที่มาเออ
อะไรอ่ะ
งานล้าวฉาน
อ้าวไอ้เปาอยู่นี่เหรอ
จะของลาวเนี่ย
อยู่กับทีมงานเขาตัว ทีมงานเอื่นจะลงหมด
ครับผม
เออขอบใจมากลูก
ส่วนกันอยู่ก็
วันนี้เขาเลี้ยงมาม่ามั้ง
หลวงตาต้องเลี้ยงเด็กแล้ววันนี้หลวงตารวย แม่นบอหลวงตา หลวงตาต้องเลี้ยงเด็กแล้ว
ตาบอกฉันเรามา
หลวงตารวย
รอก่อนลูกรอก่อน
ม่าบอกเคยฉันมาม่า โดดไอ้นี่ก็มี ตบเครื่องมัน
แขน เฮ้ยแม่นบอกตัวเขาบอกเรื่องนี้
อยู่วัดไอ้นั่นน่ะ
มานี่มานี่
คุณคุณถือดีคุณ
ไอ้ ไอ้
เออแมนอยู่
มาม่า
ที่ที่สวัยคือ คือสามพันมาตน
เออสาธุขอให้โชคดีใจ
จากปาก
มาเลยลูกใส่เลยสุดท้ายแล้ว เอาไปไอ้นี่
รวมอยู่สลักในหลักนะ